สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจครับ สำหรับฟุตบอลรีโวไทยลีกนะครับผมอยากให้โฟกัส ไปที่คู่ของ BG ปทุมยูไนเต็ด และสุโขทัย FC นะครับซึ่งจะเตะกันที่สนาม BG ปทุมสเตเดียมที่รังสิตนะครับคือจะเล่นในวันที่ 9 มีนาคมเวลา 1 ทุ่มตรงนะครับก็คือในวันพรุ่งนี้นั่นเองครับ โดย BG ปทุมตอนเนี้ย สถานการณ์อยู่อันดับที่ 4 ของตารางไทยลีกนะครับมี 34 แต้มซึ่งตามหลัง บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ที่มี 45 แต้มถึง 11 คะแนนด้วยกันครับซึ่งผมมองว่าตอนนี้ยากแล้วล่ะที่ จะไล่เขาเพื่อให้เป็นแชมป์ ไทยลีกในปีนี้ครับ คืออย่างดีที่สุดนะก็ทำดีที่สุดก็คือ ได้รองแชมป์ครับนะครับต้องแย่งรองแชมป์กับเขาอ่ะกับกลุ่มหัวตารางนะครับพวกการท่าเรือพวกตัวแบงคอกยูไนเต็ดอะไรอย่างเงี้ย นะครับอันนี้ยังพอมีหวังเพื่ออะไรครับเพื่อที่ว่า รองแชมป์ฟุตบอลลีกสูงสุดนะครับ ก็คือจะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบ AFC Champions League 2 นะครับก็ถือว่ามีความหมายเหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ ACL 1 นะครับ เพราะว่า BG ปทุมตอนนี้หมดลุ้นถ้วยทุกถ้วยแล้วนะครับทั้ง ถ้วยบิ๊กคัพแล้วก็ถ้วยช้างเอฟเอคัพนะครับคือตกรอบไปแล้วนั่นเองครับก็เหลือเพียงถ้วยเดียวครับคือถ้วยไทยลีก1นะครับผมต้องการ3แต้มอย่างมากครับในวันนี้นะครับ ต้องขออธิบายอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมในระบบ AFC Champions League นั้น ในปีหน้านั้นได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ เพราะว่าทาง AFC นั้นแบ่งออกเป็น3 ดิวิชั่นนะครับคือ ACL 1 ACL 2 และ ACL 3 ครับ ก็คือในประเทศไทยของเรานะครับค่าสัมประสิทธิ์นั้นอยู่ในอันดับที่ 4 เป็นรองญี่ปุ่นนะครับแล้วเป็นรองเกาหลีใต้และเป็นรองจีนครับฤดูกาลหน้าเนี่ยคว้าแชมป์ไทยลีก1เท่านั้นนะครับเป็นเพียงทีมเดียวคือได้สิทธิ์เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มโดยอัตโนมัติเลยครับ
Oh my god.
ทีมที่คว้าแชมป์ช้าง FA คัพนะครับ ก็จะได้สิทธิ์เข้าไปเล่นรอบเพลย์ออฟในฟุตบอล ACL 1 ครับนั่นก็คือกฎที่ออกมาใหม่นั่นเองครับสำหรับ AFC Champions League ในฤดูกาลหน้าครับผม ส่วนความพร้อมของทัพ The Rapid นะครับเกมในวันพรุ่งนี้กับสุโขทัยเนี่ยจะยังไม่มีอิกอร์ซิกาเยฟที่ได้รับบาดเจ็บและปิดเทอมยาวไปเลยนะครับแล้วก็ยังไม่มีอิรฟานฟันดี้ครับที่
Huh.
สะสมใบเหลืองครบนะครับก็จะไม่ได้ลงสนามในเกมวันพรุ่งนี้เช่นกันครับแต่ว่ามีข่าวดีก็จะได้ ดานิโล อัลเวสแล้วก็เฟรดดี้ อัลวาเรส แล้วก็ชนานันท์ป้อมบุปผาที่พ้นโทษแบนกลับมาลงสนามได้นะครับผมส่วนคนอื่นอย่างชนาธิปสงกระสินแล้วก็ธีรศิลป์แดงดาของซูเปอร์สตาร์ทีมต้องลุ้นเช็คความฟิตอีกครั้งนะครับว่าจะลงสนามได้หรือไม่ในเกมสุโขทัยนะครับไม่มีอะไรน่าห่วงครับผม เมื่อผู้เล่นนั้นอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตานะครับนำโดย จอห์นบัตโจเนลสันบุญญาและจักรพงศ์ผลมาศนะครับที่พร้อมลงสนามในวันพรุ่งนี้ ส่วนเฮดโค้ชสุโขทัยอย่างซูกาโอะคัมเบะก็ได้เปิดเผยถึงความพร้อมในเกมนี้ว่าผู้เล่นทุกคนมีความพร้อมเต็มร้อย และกระหายการได้ลงเล่นเพื่อเป้าหมายเก็บแต้มไปฝากแฟนฟุตบอลสุโขทัย FC ซึ่งจากชัยชนะเกมที่แล้วทำให้พวกเรามีความมั่นใจมากขึ้นแม้ว่าบีจีปทุมจะเป็นทีมใหญ่มีผู้เล่นคุณภาพ แต่ทัพค้างคาวไฟไม่ได้หวาดหวั่นพวกเราพร้อมใส่เต็มร้อย เพื่อเก็บแต้มสำคัญนี้ให้ได้โดยหวังว่าจะเป็นโบนัส ในเกมนี้คือ3แต้ม เป้าหมายเกมนี้เราไปต่อสู้แน่นอนครับแม้เกมที่ต้องไปเยือนจะไม่ง่ายในทุกๆเกมพวกเราพร้อมทำหน้าที่ดีที่สุด เป้าหมายของเราตอนนี้ต้องมีแต้มกลับบ้านอย่างน้อย1แต้มเข้ากระเป๋าแต่ถ้าหากได้3แต้มก็ถือว่าเป็นกำไรดังนั้นฝากแฟนฟุตบอลสุโขทัย FC ที่สามารถไปเชียร์ถึงขอบสนามให้ติดตามเกมนี้พวกเราทำหน้าที่ดีที่สุดสร้างสรรค์ผลงานให้ออกมาดีและสนุกที่สุดโดยเฮดโค้ชสุโขทัยก็กล่าวเพียงเท่านี้ครับคุณผู้ชม ปิดท้ายวันนี้ด้วยการประกาศรายชื่อ 23 ขุนพลทีมชาติไทยชุดใหญ่ในการเตรียมตัวไปพบกับเกาหลีใต้ที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับ โดยอิชิซังเนี่ยได้ ทำการประกาศ ในการถ่ายทอดสดออนไลน์นะครับสำหรับรายชื่อ 23 ขุนพลมีดังนี้ครับคุณผู้ชมผู้รักษาประตูเป็นปฏิวัติคำไหม จากสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดสรานนท์อนุอินทร์สโมสรสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด บุญเกียรติวงศาแจ่มสโมสรอุทัยธานีเอฟซีถือว่าคนนี้นี่เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม กองหลังได้แก่ธีราทรบุญมาทันสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด พรรษาเหมวิบูลย์สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเอเลียสดอเลาะสโมสรบาหลียูไนเต็ด นิโคลัสมิเคลสันสโมสรโอบีโอเรนเซ่สุพนันบุรีรัตน์ สโมสรการท่าเรือเอฟซีสันติภาพจันงอก สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดกฤษดากาแมน สโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดสุพรรณทองสง สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดกลุ่มกองหลังนี่ก็ไม่ค่อยจะเซอร์ไพรส์เท่าไหร่นะครับ ก็ยกชุด เอเชียนคัพมาเลยครับคุณผู้ชม ส่วนกองกลางนั้นมีชนาธิปสงกระสินสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดซึ่งคนนี้เนี่ยถือว่า เซอร์ไพรส์เหมือนกันนะครับเพราะว่าเพิ่งจะหายเจ็บกลับมาด้วย สารัชอยู่เย็นสโมสรบีจีปทุมยูไนเต็ดสุประโชคสารชาติสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโรบดินทร์ผาลาสโมสรการท่าเรือเอฟซีวีรเทพป้อมพันธ์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ดปกเกล้านันท์สโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด รุ่งรัตน์ภูมิจันทึกสโมสรทรูแบงคอกยูไนเต็ด ธีรดลฉ่ำรัศมีสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเดินศักดิ์วงกรสโมสรเมืองทองยูไนเต็ด กองหน้า3คนครับคุณผู้ชมมีสุประชัยใจเด็ด สโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสุพนัทเหมือนตาสโมสรโอเอชลูเวนและปรเมศอาจวิไล สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดโดย หลังจบการประกาศ รายชื่อ23ขุนพลนะครับ ก็มีผู้สื่อข่าวท่านหนึ่งก็ได้ถามว่ามองว่านักเตะไทยเนี่ยขาดอะไรนะครับ ในการไปเล่นกับ เอเชียหรือไม่ก็ไปสู้กับทีมระดับโลก ซึ่งอิชิซังก็ได้ตอบตรงๆนะครับ ว่านักเตะไทยนั้นขาดเรื่องของทักษะความสามารถมาเป็นลำดับแรกเลยครับคุณผู้ชม รองลงมาคือการร่วมเล่นนะครับ มันก็เหมือนกับว่า ฟุตบอลเนี่ย มันก็ต้องเป็นการล่อหลอกให้คู่ต่อสู้เหนื่อย เหมือนเป็นมาทาดอร์ล่อหลอกวัวกระทิงยังไงอย่างนั้นเลยครับคุณผู้ชม และ ผู้สื่อข่าวก็ได้ถามต่อว่าอ้าวชนาธิปสรงกระสินธ์เนี่ยเรียกมาทำไม เพราะเพิ่งหายเจ็บกลับมา อิชิก็ได้บอกว่า ชนาธิปนั้นอยู่ใน list ตั้งแต่ตอนนั้นเข้ามาคุมทีมในวันแรกแล้ว คือทีมที่บุกไปเยือนทีมชาติญี่ปุ่นนั่นเองครับ แล้วก็อยู่ใน list ใน ชุดเอเชียนคัพที่ผ่านมา พอชนาธิปหายเจ็บเขาก็ไม่ลังเลใจที่จะเรียกตัวเข้ามาเพื่อ เสริมเป็นกำลังหลักให้กับทีมชาติไทยในการสู้ศึกกับเกาหลีใต้นั่นเองครับ น่าสนใจครับเกมนี้คุณผู้ชมน่าติดตามมากนะครับ ไปเยือนเกาหลีใต้นะครับ ในวันที่ 21 มีนาคม ก่อนที่จะกลับมาเล่นในบ้านนะครับ ในวันที่ 26 มีนาคม และได้ข่าวว่า ตั๋วตอนนี้ได้ขายออกไปแล้วนะครับ กว่า 41,000 ใบนะครับ ก็ยังเหลืออยู่ประมาณ 20,000 ใบนะครับ ก็ช่วยๆกันไปซื้อเพื่อเข้าไปเชียร์ทีมชาติไทยให้เรา คว้า3แต้มในบ้านให้ได้นะครับ และอิชิก็ ต้องการแต้มเยอะๆใน2เกมนี้นะครับ แต่ไม่ได้บอกว่ากี่แต้มนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับ นาทาสดาอิชิ ขอโชคดีครับ นั่นก็คือข่าวสารฟุตบอลในวันนี้นะครับคุณผู้ชมถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตี๋ปั้นเพจนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ